สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคมพศ 2567 นะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะ จะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนเม้นคอมเมนต์รับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะแล้วก็อันดับแรกนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตั้งจิตอธิษฐานให้ดีขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะพลังงานรวมนะคะ ในด้านการงานการเงิน ชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในด้านสุขภาพร่างกายนะคะ โชคลาภเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างของชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคมพศ 2567 นะคะอ่ะเดี๋ยวหมอตั้งจิตอธิษฐาน เปิดไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้นะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะเรื่องการงานการเงินนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ มาดูเลยองค์รวมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ของชาวราศีเมษนะคะ ในไพ่ขึ้นมานะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายข้าราชการนะคะทำงานเกี่ยวกับ เทรดหุ้นนะคะ การทำงานซื้อมาขายไปก็ได้ หรือลักษณะทำงานกลุ่มห้างร้านบริษัทต่างๆนะคะเนาะในไพ่เดือนนี้จะมีความในเรื่องการงานจะมีความรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานให้งานหรือว่าให้การสนับสนุนเต็มที่หรือว่าเรา control เรื่องการงานดีขึ้นในไพ่ขึ้นมา แต่บางคนอาจจะทำงานนะคะ จบอีกอย่างทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ที่ไม่ตรงกับสายงานหรือสาขาที่คุณทำมาหรือเรียนมาเนาะลักษณะประมาณนี้แต่คุณไปได้ทำได้ดีนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน ถ้าเกิดอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ที่เป็นเงินตราอัตราเงินหรือชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ยในเดือนนี้การงานคุณจะดีนะคะ โฟกัสในเรื่องการงานการเงินกับชาวต่างชาติจะดีเช่นกันเนาะถ้าเกิดดีลงานนะคะหรือดูงานลักษณะประมาณนี้โอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ เพราะการงานที่คุณทำเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงคำพูดคำจาการสนับสนุนหรือใช้ความเป็นหน้าเป็นตาในการพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะสื่อสารภาษาลักษณะประมาณนี้จะไปได้ดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยนะคะ พยาบาลหรือว่าเกี่ยวกับคุณหมออะไรต่างๆเนี่ยในเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะงานล้นมือนิดนึงนะคะ ต้องหาเวลาพักผ่อนนิดนึงเนาะเพราะอาจจะบางทีอาจจะอิดโรยในเรื่องการงานมากเกินไปนะคะในไพ่ขึ้นมาเนาะเตือนไว้นิดนึงค่ะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ จะมีการโกรธงอนนะคะรักๆเลิกๆลักษณะประมาณนี้การเกิดความไม่พอใจหรือการหึงหวงหรือว่ามีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในด้านความรักก็ได้ทำให้ความรักสั่นคลอนนะคะ ถ้าคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วต้องระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ หรือว่าปมที่มีมือที่3เข้ามาทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าบางคนบางกรณีอยากยุติจบความสัมพันธ์ก็ได้ เกิดจากการเบื่อหน่ายการไม่แน่ใจในตัวเองหรือว่าเราตกมาเป็นที่2มาตลอดโดยที่เราไม่รู้ว่า เขามีภรรยามีเมียมีชีวิตคู่มีสามีมีภรรยาอยู่แล้วก็ได้นะคะอาจจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกนะคะต้องระวังไว้นิดนึงนะรักซ้อนซ่อนเงื่อนอาจจะมีปมในด้านความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือตึงเครียดกันมากเกินไปหรือว่าหาแนวทางที่ยุติจบความสัมพันธ์เพราะมันอาจจะเป็นความรักที่กินเวลากันมานานแล้วรู้สึกว่าอยู่กันไปไม่มีอะไรดีนะคะแยกย้ายกันไปเติบโตมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ลักษณะประมาณนะเพราะว่ามีอารมณ์บางคนที่มีอารมณ์ความเก็บกดความรู้สึกเสียใจน้อยใจนะคะในไพ่ขึ้นมารู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองโดนกดดันกดขี่ข่มเหงหรือว่าเขาทำร้ายความรู้สึกเรามากเกินไปก็ได้ทำให้เราอยากยุติจบความสัมพันธ์ก็ได้ไพ่มันอาจจะสลับกันได้นะคะมาดูในด้านของ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ได้ชัดเจนนะคะในเดือนนี้อาจมีโอกาสเปิดใจนะคะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นเชื้อสายข้าราชการทหารตำรวจก็ได้นะคะอาจจะมียศถาบรรดาศักดิ์นิดนึงก็ต้องแต่ต้องระวังดูดีๆนะว่าเขามีลูกมีเมียหรือเปล่านะคะเจ้าชู้ไหมนู่นนี่นั่นต้องค่อยๆดูกันไปนะคะอย่ารีบร้อนผีผามบางทีคุณอาจจะได้ไม่คุ้มเสียต้องระวังไว้นิดนึงเพราะบางคนอ่ะอาจจะมองไม่เห็นเลยนะคะช่วงแรกๆที่คบกันว่ามีลูกมีครอบครัวเขาอาจจะปกปิดก็ได้ให้ระวังการปกปิดการซ่อนเร้นนะคะนิดนึงนะที่หมอจะเตือนระวังไว้นิดนึงอาจจะเป็นรักสามเศร้าแล้ว3คนได้ต้องระวังด้วยเช่นกันค่ะถ้าเกิดว่าเขาโสดไม่มีพันธะนู่นนี่นั่นคบได้ไม่เสียหายแต่ค่อยๆดูกันไปนะคะเวลามันจะบอกเองว่าใช่ไม่ใช่นะคะไม่ต้องรีบร้อนในความรักครั้งนี้เนาะมาดูสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะโสดสนิทอาจจะมีการดีลการพูดคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือมีการ เจอในโลกโซเชียลออนไลน์รู้สึกถูกใจใช่หรือนัดเดทกันลักษณะประมาณนี้อาจจะเป็นแค่รักชั่ววูบหรือไม่รีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเผลอไผลไปชอบเขามากเกินไปเขาอาจจะไม่ชอบเราเหมือนที่เราชอบเขาก็ได้เขาอาจจะมีมุมมองแค่รู้สึกว่าถูกใจเฉยๆแต่ยังไม่ใช่ความรักก็ได้นะคะต้องระวังไว้นิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติเนี่ยหนึ่งเราต้องดูนะคะเพราะเราอยู่คนละประเทศเราอาจจะต้องศึกษาหาความรู้นิดนึงในเรื่องนี้นะคะภาษา วัฒนธรรมของเขาวัฒนธรรมของเรานะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนิดนึงเนาะต้องระวังด้วยนะคะบางทีถ้าเกิดเขาหย่าร้างยุติความสัมพันธ์กับสามีภรรยามาแล้วคุณมีโอกาสจะเปิดใจได้ไหมมันมีโอกาสเช่นกันแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเหมือนที่หมอบอกใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเพราะบางกรณีคบหาดูใจไปสุดท้ายมันไม่ใช่อาจจะต้องรักๆเลิกๆก็ได้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะสิ่งที่หมอเตือนเนาะมาดูในด้านของโชคลาภนะคะอาจจะมีการถูกรางวัลนะคะรางวัลนี้อาจจะเป็นรางวัลที่1ไม่ใช่รางวัลที่2 3ได้นะคะ2 3เนาะลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดจะซื้อนะคะเลขทะเบียนรถบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยนะคะอายุพ่อแม่ลักษณะประมาณนี้ซื้อติดไว้นะคะจะมีโชคลาภมาในด้านนี้ถ้าใครเป็นคนที่ปฏิบัติสวดมนต์อยู่แล้วแนะนำนะคะช่วงนี้เนาะให้ไปถวายดอกไม้ของสวยงามกับพระพุทธรูปในโบสถ์นะคะหรือแม้กระทั่งการ บริจาคเงินส่วนหนึ่งเกี่ยวกับ พระสงฆ์องค์เจ้าที่เขาเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าที่เขาพิการลักษณะประมาณนี้ค่ะอาพาธนะคะ คนที่เจ็บป่วยอาพาธคนที่พิการลักษณะประมาณนี้คุณนะคะ ให้เงินสนับสนุนตรงนี้แล้วดวงคุณมันจะหนุนในเรื่องการงานการเงินที่มีเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ใครที่หวังเงินก้อนก็จะมีเงินก้อนเข้ามา ขอให้สำเร็จสมปรารถนาเนาะระวังในด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเลือดลมนะคะระบบทางเดินหายใจนิดนึงนะคะ อากาศการเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งการแพ้ฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งตาอักเสบตาผ้ามัวนะคะ หรือว่าไซนัสอักเสบลักษณะประมาณนี้ที่เกิดจากจมูกโดยตรงที่หมอบอกนะคะ ระวังไว้นิดนึงเนาะในด้านสุขภาพนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ คนที่ผ่านเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้หมอเป็นกำลังใจให้ในทุกๆด้านนะคะ แม้กระทั่งการงานการเงินสุขภาพร่างกายและเรื่องของความรัก ใครที่ตัดสินใจนะคะ ที่จะไปต่อก็ขอให้พร้อมสนับสนุนกันในทุกด้าน ใครที่จะยุติความสัมพันธ์ก็หมอก็เป็นกำลังใจกอดๆขอให้คุณสำเร็จสมปรารถนา แล้วขอให้ปลดภาระหนี้สินได้ด้วย แล้วก็ขอให้พบเจอคนที่ใช่ศีลเสมอกันนะคะ คนไหนที่มันไม่ใช่คู่แล้วอยู่แล้วมันเป็นทุกข์เราก็ดึงตัวเองออกมานะคะ โฟกัสที่ตัวเองการงานการเงินและชีวิตคุณก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่มันดีมากขึ้น อันไหนที่เราอยู่เราเป็นทุกข์ใจแล้วเหมือนว่าเขาอยู่แล้วกดขี่ข่มเหงเรามากเกินไปนะคะ รักตัวเองก่อนนะ ให้เกียรติตัวเอง เชื่อและซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราทำวันหนึ่งเราก็จะเจอคนที่ดีและซื่อสัตย์กับเรา บางทีมันอาจจะเป็นวิบากกรรมที่ดึงพาให้เรามาเจอคนที่ศีลไม่เสมอเรามันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเพราะคนเรามันมีวิบากกรรมในรูปแบบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน รักให้เกียรติตัวเองเคารพและซื่อสัตย์ตัวเองนะคะ คุณก็จะเจอคนที่ดีและศีลเสมอคุณเข้ามาเช่นกัน นะคะ หมอเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณคิดดีทำดี ปฏิบัติดี เชื่อมั่นในศรัทธา ยังไงความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับหมอเสมอนะคะ ขอให้คุณมีพลังงานด้านบวกรับแต่สิ่งที่ดีๆ พลังงานที่ใช่ไปนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จก็อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราขยันอดออมรู้จักทำมาหากินเก็บหอมรอมริบนะคะ ไม่สร้างภาระหนี้สินให้ตัวเองมากขึ้น คุณก็จะมีในสิ่งที่คุณต้องการ หรือคุณอยากได้อะไร คุณก็จะได้ซื้อด้วยเงินสดหรือด้วยตัวของคุณเองนะคะ หมอเชื่อเสมอว่าลูกดวงของหมอนิ่มเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ มีปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็มีสติปัญญาที่ดี คุณต้องเลือกสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ